ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกนะคุณชอบทะเลนี่ อย่าเกรงนะ ผมจับไว้อยู่ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเลยคุณต้องเชื่อใจผมนะซูจิน
ฉันเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาแล้วหวัดดีจ้า
มันเหมือนเป็นภาพหลอน
เด็กผู้หญิงคนนั้นเกือบไม่รอด
พอสักทีนะ
เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เมื่อคืนคุณไปไหนมา
สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงจำที่หมอบอกไม่ได้หรือไง คุณเห็นใบหน้าฆาตกรหรือเปล่าเนี่ย ความทรงจำ คุณบอกได้ไหม ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือไม่จริง คุณคิดว่าคนปกติดีอย่างนั้นเหรอ
สามีฉันทำตัวแปลกๆ
คุณไปทำอะไรที่ไซต์ก่อสร้างผมจำเป็นต้องตอบคุณด้วยเลยคุณนักสืบ
ฉันรู้ว่าฉันเห็นอะไร
คุณเริ่มจำได้แล้วเหรอ
คุณเป็นใครกันแน่?